สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟซีแฟนคลับนะครับผมสวัสดีแอดมินมังกรอีสาน
ค่ะสวัสดีบ่าวโจ้ดีไซน์
ครับผมอู้มื้อนี้เป็นเกียรติ ครับ เป็นเกียรติครับที่ได้มาออกช่องมังกรอีสานพี่น้องครับ
ค่ะ เป็นเกียรติของช่องมังกรอีสานคือกันพี่น้อง เมื่อวานทีมงานมังกรอีสานเดินทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ครับ
มาเยี่ยมมายามถามข่าวน้องไส้
ครับผม
น้องโจ้ดีไซน์นี่แหละเป็นจังไดนึกว่าไปแล้ว
แม่นบ่
เห็นบ่ลงคลิป
โอ
สอง้สามมือลงคลิปอยู่แต่ลงไม่เยอะปกติเราสิลงมือละหกเจ็ดคลิปพี่น้อง
อืม ปกติสิรั่วๆเนาะ
ปกติสิรัว
ช่วงนี้น้องก็ยุ่งๆครับงานยุ่ง
ๆยุ่งเรื่องหยังล่ะ
ยุ่งหลายอย่างแขกหลายแขกไปไทยมาหลายหลาย
โอ้
อืมแฮ่งใกล้สิสงกรานต์แล้ว
หัวกระไดบ้านไม่ <laughs> ไม่เคยแห้งว่าสั่นแม่นบ่
ประมาณนั้นล่ะ จนเหงาวับไปเลยพี่น้องครับ
เงาวับแม่นบ่หนุ่มเนื้อหอมบ่าวโจ้ดีไซน์เราเป็นหนุ่มเนื้อหอม
แม่น
แขกกสิมาเยี่ยมมายามถามข่าวเราดูจักหน่อยอ่ะ
ครับผม เอาเป็นจั่งใดมื้อนี้เรามาพ้อกันแล้ว
ค่ะ
ก็สิมีข่าวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำตั่วเนาะพี่เนาะ
มีข่าวอีหยังมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้อง
ครับ
เป็นจังใดเรียกว่าข่าวดี เห็นข่าวนี้แล้วพี่น้องเอออยากมาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนบอกว่าสิเป็น
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับของทางไหทองคำพี่น้องนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเชื่อว่าหลายๆคน เอฟ ซี แฟนคลับ เกิดความบ่สำบายใจ
ครับผม
เกี่ยวกับกรณีอดีตศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้มีการโยกย้าย
ครับ
จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปขึ้นกับทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นฮ้อนอยู่อ่า
เป็นประเด็นร้อนคักในช่วงช่วงนั้นเนาะ
เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยเป็นบ่
ครับผม
ดูเดือดกันเลยทีเดียวแต่มือนี้พี่น้อง เรียกว่าเป็นข่าวดี หลังจากที่นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่บ่าวโจ
โพสต์ว่าจั่งใด
โอ้ยโพสต์ ตื่นเต้น
แม่นบ่
คือว่า ตื่นบ่แม่นตื่นเต้นอย่างเดียวตื่นเต้นเว้าข่าวนำบ่าวโจ <laughs> ปกติสิว่ากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่นะมื้อนี้มาบอกกับผู้บ่าวบ่าวโจ
<laughs> ครับ
ก็เลยเสียงสิสั่นสักจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าจังไดบ่าวโจ
อาจารย์ประจักษ์ชัยได้โพสต์แล้วก็แท็กหาหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเราคือพี่น้องฮักแพงและฮักบ้านแพง
อืม
วันที่แม่ยายผมเสีย แล้วก็วันที่เปิดตึกใหม่
ค่ะ
และวันบวชลูกชาย บอสโจกสิส่งน้ำใจยกหูมาร่วมอนุโมทนาบุญนำ
เนี่ย
ทุกงานบ่เคยขาดครับ
ค่ะ
อ่า จึงแจ้งให้แฟนๆทุกท่านสบายใจและรักกัน และเป็นกัลยาณมิตรกันเด้อครับ แฮชแท็กขอบคุณน้องโจหลายๆครับ
อืม ค่ะ
ดังๆ ปังๆ ติดมาแรงทุกเพลง
ค่ะ
ยินดีนำความสำเร็จรวยๆ ปังๆ ตลอดไปครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์ว่าจังซี่
โอ้โห หลังจากที่นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้มีการออกมาโพสต์จังซี่แล้วพี่น้อง
ครับ
ล่าสุดผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้คือการบ่าวโจ
ครับผม
ว่าจังใดฮักแพงกันเอาไว้ดีที่สุดครับเพิ่นว่า ผมในฐานะผู้น้อยบ่มีหยังสิมาคลางแคลงแหนงใจครับ เป็นกำลังใจให้พี่ประจักษ์ชัยและมีความรู้สึกที่ดีให้กันครับอายเพิ่นว่า
ครับผม
นายห้างประจักษ์ชัยก็มาต่อเพื่อการบ่าวโจ
ครับ
ชื่นชมความสามารถไอเดีย ความมัน มันเฮ็ดมันสร้าง ขอบคุณเจ้า
เอาสิอ่าน สิว่าหยัง
อันนี้ไม่ตัดนะ อันนี้ไม่ตัดนะคะ
เอาต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อกันเลย
ฮอดใส่กวันหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เฮามาร่วมงานบวช
ครับผม
ก็คือตอนนี้อัดคลิปอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาจังสี่ก่อน
ว่าจังใด
บอสโจมาคอมเมนต์
ค่ะ
อ่ะเข้าต่อจากเมื่อกี้ก่อนเนาะ
อ่า
บอสโจบอกว่าฮักแพงกันเอาไว้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ผมในฐานะผู้น้อยบ่มีหยังสิมาคลางแคลงแหนงใจครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่ประจักษ์ชัยและมีความรู้สึกที่ดีให้ครับให้กันครับอ้าย
อืม
อาจารย์ประจักษ์ชัยมาตอบกลับอีกว่าจังไดพี่
ตอบกลับรัวๆบ่าวโจว่าจังใดตีสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยพี่น้องชื่นชมชื่นชมเพิ่นว่าความสามารถไอเดียความมันมันเฮ็ดมันสร้างบ่หยุดที่สิคิดสร้างสรรค์ต่อยอดได้ยาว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 เพิ่นว่า
ครับ
ตลอดไปเด้อบอสโจว่าซั่นทางพี่ เค โอ เค Entertainment
ครับผม
เขามากดหัวใจให้รัวๆนี่ล่ะคำตอบที่พี่ต้องการ
อืม
ซึ่งถ้า เอฟ ซี แฟนคลับของอ่าไหทองคำหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจำได้บ่ก่อนหน้านี้ที่ว่ามีกรณีอ่าทางนายห้างประจักษ์ชัยมีการโพสต์ทางบอสโจมีการโพสต์พี่นี่ล่ะ
ครับ
เค โอ เค นี่ล่ะ เป็นคนที่ว่าคอยป้ระสาน
โอ เป็นคนอ่านัดทานข้าวแต่ตอนนั้นเพิ่นก็บ่ว่างกันทั้งคู่เด้
นัดทานข้าวเออจังสี่แหม แมนค่ะ
ก็เลยบ่ได้มีการไปพบกัน
อืม
ก็ยังไม่ได้เจอกันเนาะตั้งแต่เรื่องพุ่นเนาะปีเนาะ
ค่ะ กะถ้าเฮาเบิ่งจากที่นายห้างเพิ่นโพสต์เนาะบ่าวโจเนาะก็คือจังว่างานสำคัญสำคัญของนายห้างประจักษ์ชัยบ่ว่าสิเป็นงานบวชเอ่องานแม่ยายเพิ่นเสียบอกเพิ่นว่าหรือแม้แต่
ครับ ครับ แม่นครับ เปิดตึกใหม่
งานที่ว่าเปิดตึกใหม่แม่นบ่นี่ล่ะบอสโจก็มีน้ำใจยกหูโทรศัพท์โทรหาอ้ายชายจังซี่แหมเป็นผู้น้อย
ครับ โทรร่วมแสดงความยินดีบางงานเนาะแล้วก็
ร่วมแสดงความยินดีค่ะ
ก็โทรร่วมอนุโมทนาบุญนำเป็นบางงานด้วยจั่งซี้ครับ
แมนค่ะ ค่ะ
อืม
อ้าว
แต่อีหลีถือว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงกันมาตั้งแต่ใดแต่ไรแล้ว
แมนค่ะ
แต่พอมันมาเจอเรื่องนี้แค่นั้นล่ะครับพอฝั่งหนึ่งเว้าฝั่งหนึ่งเว้าบ่ได้ว่ามายกหูคุยกัน
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างเว้าจั่งซี้แหมพี่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วแฟนคลับหลายๆคนก็เหมือนที่เราบอกอะว่าแฟนคลับทั้งสองฝั่งเพิ่นก็บ่สบายใจที่สิว่าเห็นผู้บริหารเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะ เพิ่นบ่ได้หันหน้าเข้าไปคุยกันจักเทื่อ
ค่ะ
เนาะ พอเห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็ดีใจสบายใจนำเพิ่น
ค่ะ ดีใจ
อืม
ค่ะเชื่อว่าบ่แม่นเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของนายห้างประจักษ์ชัยที่ดีใจ
ครับ
รวมถึงนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับสายหมอลำทุกคนดีใจเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆในวงการว่าซั่นเถาะบ่าวโจ
ครับผม ครับ
แล้วสำหรับเว้าถึงเรื่องงานบวชของเอ่อลูกชายบ่ลูกชายไหทองคำบ่
ครับผม
ถือว่าเป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่
ใหญ่อีหลี
ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบร้อยปีว่าซั่น
อุ๊ย ป๊าด เห็นมีขนลุกนี่
มีหมอลำดังเออ
เห็นเพิ่นขี่ช้างพู้นเดะ
อืม
นาคน่ะ นี่
สุดยอดอีหลี
อืม รถแห่
รถแห่
รถแห่ไหไฮเทค
ราชินีอินดี้ไปเองเลยเด้พี่ลำไยไหทองคำแล้วก็มีหมอลำวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะประถมบันเทิงศิลป์คุณเด้
โอ้ ครับ
ถือว่าสุดยอดอีหลี
อ๋อ ที่ว่าแล้วก็บวชนาคฟอร์ดสิทธิชัยนำ
ค่ะ
บวชสองคน
อ๋อ แม่นบ่
ที่มีปฐมแล้วก็มีน้องน้องลำไยกับน้องยุกิ
อืม
ไปขึ้นรับเชิญบทปฐมมื้อนั้นล่ะงานบวชนี่ล่ะครับน่าสิแม่นเนาะ
อ๋อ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  ค่ะ
อืม
อ่ะนั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับก่อนสิฮอดเทศกาลสงกรานต์เนาะบ่าวโจดีไซน์เนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาเว้าข่าวกับบ่าวโจดีไซน์พี่น้อง
ครับ ครับผม
ถือว่าเป็นเกียรติของช่องมังกรอีสาน
เป็นเกียรติกับผมคือกันพี่
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังมาออกช่องไห้ว่าซั่นเถอะอ้าวนั่นล่ะพี่น้องกะเป็นจังใดบ่าวโจบัดนี้ถามข่าวบ่าวโจจักหน่อย
ครับ <laughs> ครับ
ช่วงนี้เป็นจังใดคือได้ยินข่าวว่ามีแขกมายามหลาย
โอ๊ย ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์พี่
ค่ะ
แขกก็มาเรื่อยๆ เราโทรนัดเขา
แขกนี่หมายถึงมาจากต่างประเทศบ่
บ่ครับ แขกนี่ก็คือ เป็นคนไทยนี่ล่ะพี่แม่น
คนไทยเอามาจังใด
เพิ่นก็มานำรถตู้รถหยังเพิ่นตั่ว
เอาบ่
แม่นครับ
อ๋อ แขกผู้มีเกียรติ
อืม ผู้มีเกียรติไฟแนนซ์
แขกผู้มีเกียรติโอ้ โอ้ เอา
<laughs> ไฟแนนซ์ครับเพิ่นมาเยี่ยมยาม
ไฟแนนซ์ เหงื่อแตกเลยเพราะตั้งแต่ได้ยินคำว่าไฟแนนซ์เท่านั้นแล้วโจ เอานั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาสองคนก็เอ่อดีใจเพราะแต่เห็นข่าวนี้อยากเว้าแต่ข่าวแบบนี้ล่ะพี่โจข่าวดีๆจังซี่เนาะนั่นล่ะหลังจากนี้ก็เชื่อว่าทั้งสองผู้บริหารค่ายยักษ์ใหญ่ไหทองคำเรคคอร์ดแล้วก็เอ่อสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ แม่ น ๆ ๆ ครับ
เชื่อว่าสิมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
แม่นพี่แม่นพี่
นั่นแหละสำหรับสองผู้บริหารค่ายยักษ์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม บ่แน่เดะพี่
แห่ง
เราสิอาจสิเห็นทางไหทองคำมาร่วมเข้าเฟรมภาพยนตร์นำบอสโจก็ได้แม่นบ่
จังใด
พอได้ยินแบบนี้แล้ว
อืม แมนค่ะเอา
อืม เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้หนังเรื่องนี้นี่
ค่ะ
บอสโจทุ่มทุนสร้างมาก ดึงเอา อ่า ศิลปินระดับแถวหน้าของวงการหมอลำมา
ค่ะ ค่ะ อืม
หลายท่านหลายคน บ่ว่าสิเป็นผู้บริหารหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
และก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปอฉลาดน้อย ศิลปินแห่งชาติเข้ามาร่วมแสดงหนังเรื่องนี้อีก
แมนค่ะ รวมถึงยูทูบเบอร์
ครับ
ทางภาคอีสานเนาะช่องใหญ่ๆหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่านี่แหละแล้วบ่เท่านั้นสำหรับผู้ใดที่อ่าคือจังว่าอยากร่วมแสดงหนังกับเพิ่นจังซี่แหมที่ว่าบ่บ่คิดค่าโตก็สามารถทักไปหาบอสโจได้พี่น้องนั่นล่ะ
อืม ครับ ครับ นี่ล่ะเดี๋ยวบ่าวโจสิทักไปมื้อนี้ล่ะซั้นนะแม่นบ่
เป็นได ทักไปเลยแม่นบ่ แม่นบ่
ขอย่างผ่านกล้องจักฉากหนึ่งก็เอาล่ะพี่
แม่นบ่แต่ว่าของของเฮานี่บ่แม่นว่าบ่เอาค่าโตเด้ต้องแถมเพิ่นพร้อมแหม
แม่น เราแถมให้เพิ่น
จักฉากจักสองวีนี่จักเพิ่นสิคิดเท่าไหร่จังซี่นะบ่าวโจ
ขอเข้ากล้องเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
อ่ะจัก แม่นบ่
อ้าวถามข่าวพี่บัดนี้
เอาถามมาวางใด
สิเป็นจั่งใดมาจั่งใดสิอยู่นี่จักมื้อ
ตอบได้ บ่ตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบจังซี่แหม
แม่นบ่สิบ่ถามแรงปานใดดอกพี่เอาทำ
บ่ถามแห้งใดขอ ขอคำถามซอฟๆอย่าถามว่ามีแฟนไปเด้อเอา
ซอฟต์ๆเนาะ อืม เอา
เอาถามว่าจังได
ถามว่ามีลูกจักคนแล้วตอนนี้
อ๋อมีลูกผู้เดียวมีลูกผู้เดียวมีผัวผู้เดียวพี่น้อง
อ๋อ ครับ
เอาแต่
แล้วสิไปสิมาจั่งใดครับ สิกลับมื้อใด
เอาบ่จบง่ายบ่เดี๋ยวนี้
เอ้า
บ่จบบ่
อย่าฟ้าวถามถามข่าวกันก่อน
เอาบ่ บ่มันเป็นฮ้อนๆจังไดบ่พ่อตาสิมีคำถาม
กลับมื้อใด มาเที่ยวหาน้องก็อยู่หลายๆมื้อแล้วเนาะ
ก็ อันก็อยากอยู่หลายมืออยู่ตั้งแต่ว่าคือพี่โจว่าแล้วไฟแนนซ์เขาก็บีบมาเนาะมันก็ต้องเร่งเฮ็ดงานจังซี่แหมอืม
แม่นบ่ครับอืม นี่แหละเอาต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างมีภาระกันครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
จังสั่นล่ะบ่อืม
ครับผมลงแล้วเนาะเฮาเนาะ
ค่ะ ลงแล้วอ้าวสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเฮาสองคนก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้
ครับ
ดีใจนำเอ่อนายห้างประจักษ์ชัยแล้วก็ดีใจนำบอสโจพี่น้องนี่ล่ะถือว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ